ประเทศไทยรวมกันเพื่อชาติชาติไทยเป็นประชา รัฐ พระโลกประเทศชาติไทยทวีมีชัยชัยโย
ด้วยวงเล็บเปิดเท่าไหร่คะสามร้อยลบด้วยสองร้อยเก้าสิบสี่
น่าสนใจอ่ะ น่าสนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสมัครไหม
เออเอาสิ
ก็ได้ พวกเธอทำอะไรกันหรอ
เนี่ยมันมีลงทะเบียนติดต่อสอบถามห้องสภานักเรียนเกี่ยวกับจราจรโรงเรียน
เขารับอาสาสมัครอ่ะ เธอสนใจหรือเปล่าอ่ะปู อุ๊ยน่าสนใจจังเลยเราไปสมัครกันดีไหม
ไปสิไปสิ
ไปตอนนี้เลยไป แม่จ๋าหนูมาแล้ว
จ้าลูก
มาจ๋าหนูช่วย
มาค่อยๆลูก ค่อยๆนะ เดี๋ยวตกลูก ช่วยกันจ้ะ ปีนี้แล้งเหลือเกินดูสิต้นพืชที่เราปลูกไว้อะ มันเหี่ยวเฉาหมดเลยลูก
ถ้าแบบนี้แม่จะมีเงินส่งหนูเรียนไหม ดูสิหนูก็ภาวนาให้ฝนตก
แม่ก็หวังว่าขอให้ฝนตกเพื่อที่เราจะได้มีผลผลิตเอาไว้ส่งหนูเรียน เดี๋ยวเราเอาไปขายที่ตลาดกันนะจ๊ะลูก
อุ๊ยแม่ฝนตกแล้วดีใจจังเลย
อุ้ยจริงด้วยจ้ะลูก พืชที่เราปลูกไว้ต้องงอกงามแน่เลย
ต้องเป็นเพราะฝนหลวงแน่เลยหนูเรียนมา
มาจนถึงปัจจุบัน การปฏิบัติการฝนหลวงเป็นภารกิจสำคัญของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร มีการใช้เรดาร์
จากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอดังกล่าวข้างต้น จะเห็นถึงความสำคัญของฝนหลวงที่ทรงคิดค้นโดยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฝนหลวงไม่ใช่แค่หยดน้ำจากฟ้า แต่คือหยดน้ำจากน้ำพระราชหฤทัย ที่หล่อเลี้ยงผืนแผ่นดินไทยและหัวใจคนไทยทั้งชาติ
เราต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะลูก
จ้ะแม่
น้ำพระทัยไหลรินดั่งสายฝน หยดกมลคลี่คลายให้ไทยสุข ฝนหลวงโปรยจากฟ้าในยามทุกข์ พระองค์ปลุกหวังใหม่ให้ชีวา ทรงสร้างจิตอาสาเป็นแสงส่อง นำใจผองชนไทยให้ใฝ่หา การแบ่งปันเสียสละคือศรัทธา จากราชามาสู่ราษฎร์อย่างงดงาม